จุงกะ อเมบางปนกรุบเนียครับผม สวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้พามาหมายริมคลองครับผม มากู้เบ็ดนะครับผม มาเช็คสถานการณ์น้ำที่ว่าเอ่อล้นฝายนะครับผม ตอนนี้น้ำหายหมดแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับ น้ำหายหมดแล้ว แต่ก่อนนี่ท่วมตรงนี้เลยนะ ท่วมจนถึงตอนู้นเลยนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงนี่ ไปไม่ได้เลยครับ เนี่ย ร่องรอยตอนเกือบเนี่ย เป็นตะไคร่น้ำครับ ขังน่าจะหลายวันอยู่มั้งนะครับผม ยังมีน้ำปล่อยอยู่ตรงนู้นอยู่นะฮะ ช่องนู้นเขายังปล่อยน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูเบ็ดกันครับว่าปักไว้ตรงเนี้ยประมาณเกือบ 10 คันครับ ยาวถึงนู่นเลย ว่าเบ็ดโผล่ น่าจะโผล่แล้วแหละ จะติดปลาบ้างไหม ไม่แน่ใจว่าปลาติดแล้วยังอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีใครมาดูเบ็ดแล้วก็มาใส่เบ็ดแล้วก็เจอเบ็ดเราแล้วก็เอาไปหรือเปล่าครับ ไปเช็คดูว่าเบ็ดยังอยู่ไหมครับ เพราะว่าเบ็ดทุกคันเนี่ยผมเสียดายหมดนะพี่น้อง แต่กี่คันกี่คันที่ใส่ไว้ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากเอากลับคืนครับ เอาไว้ใส่เบ็ดนะครับ เอาไว้ใส่ที่อื่น ถ้าเกิดไม่มาเก็บเนี่ยมันก็หายไปเรื่อยๆ โอ้ โชคดี น้ำลดพอดีครับผม ไปดูกันครับ ไป แต่ก่อนนี้เต็มนี่นะเนี่ย ดูร่องรอยน้ำครับ เต็มถึงนี่เลย โอ้โห ตอนนี้หายหมดแล้ว ไปดูเบ็ดกันครับ ไป ไปดูเบ็ดกันดีกว่า ปล่อยน้ำต่อเนื่องครับ เปิดน้ำไหลออก ระบายน้ำต่อเนื่องครับ โอ้โห ไปลำบากแฮะ ขอเวลาแป๊บนึงครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับ อีกไม่นานก็จะเกี่ยวแล้ว โอ้ ลื่น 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 โอเค ถึงแล้ว รถแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวขออันนี้แป๊บนึงครับ ไปดูเบ็ดกัน ถุงปลาไปด้วย เผื่อหมาน ใครจะไปรู้ ตรงนี้คันหนึ่ง เฮ้ย หายว่ะทุกคน นี่ผมเอาไปแล้ววะ นี่ผมเอาไปได้ เฮ้ย เอาไปได้มั้งคันนี้ ไม่แน่ใจครับ วับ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  เบ็ดยังอยู่ไหม ปักไว้แถวเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมลองไปงมดูนะฮะ ลองไปเขี่ยๆดูเผื่อเจอครับ มีรอยคนลงมาครับ เรียบร้อย <laughs> หายไปแล้วพี่น้อง หายไปแล้วครับ โอ้ย ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา โอ้โห ไวจริงๆครับ ที่นี่มาทีไรนี่คือถ้าช้าปั๊บเนี่ยโดนขโมยตลอดครับ ไม่รู้ติดปลาบ้างหรือเปล่า แต่ที่เรารู้คือเอาเบ็ดไปแล้วครับ มีรอยคนลงไปนะครับผม มันต้องมีอะไร ต้องเห็นปลาหรือเปล่า มันไม่ก็เห็นคันเบ็ดครับ โอ้โห แต่ช่วงหน้าแล้งนี่ หมีนี่น่าจะมีมาทำรังบ้างครับ ชอบอยู่ตามพุ่มไม้แบบนี้นะ เอ้า คันนี้ยังอยู่ครับ นี่ถ้าอยู่นี่เห็นอย่างนี้ครับ นี่ เฮ้ย คันนั้นติดปลาหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวเอาเบ็ดขึ้นมาก่อนครับ เฮ้ย เดี๋ยว รอยเท้าคนมันหมานเลยพี่น้อง โอ้ย เชือกขาดครับ รอยเท้าคนเหมือนตัดเอาเบ็ดไปครับ นี่ มีรอยเท้าคนลงไปครับ เอา ผมว่าโดนทุกหลังอะ เอา เอาละ ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ หมายนี้ครับ <coughs> ขโมยเยอะครับ ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม มีรอยลงไปเอา นี่ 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 โดนนะครับ โอ้ มด มดกัด นี่ผมปักไว้ ไม่รอดครับ ไม่เหลือครับ โอ้มันไวจริงมันไวไวในพวกนี้นะ ติดปลาแล้วผมว่ามันถึงได้เอาไปด้วยครับ อันนี้มันตัดออกได้มันเลยเอาอันนี้ไปครับ ไม่เชือกขาดผมเลยไม่เอา โอ้โห สุดยอด ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับหมายนี้ครับ ฝนไม่ตกมา2 วันพี่น้อง ผมมาดูหายเลย น้ำลดปุ๊บหายเลย ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ใส่แล้วต้องมาดูตลอดครับ ทิ้งไม่ได้ทิ้งปั๊บขโมยเลย โอ้ขี้ลักชิบหาย ขี้ขโมยเท่ นี่มันเบ็ดผมพี่น้องมันเอาเบ็ดผมมาปัก ไหนดูก่อนใช่ไหม ผมไม่ใช่ครับ เหยื่อปูด้วยครับ ใส่ปูเสือกใส่ไม่เป็นอีก โอ้ ตรงนี้คันหนึ่ง หายเซฟ โอ้โห ตรงนี้เปล่าวะโอ้ตรงนี้ยังอยู่ยังอยู่ มันมาไม่ถึงครับ ถ้ามันมาถึงหายแล้ว นี่นี่นี่ ยังอยู่ครับผม ไม่ใช่มาไม่ถึงพี่น้องมันเพิ่งใส่ใหม่ เฮ้ย เบ็ดของมันนี่วะพี่น้อง ไม่ใช่เบ็ดของผม เบ็ดของผมหาย <laughs> เบ็ดของเขานี่วะ ไม่ใช่เบ็ดของผม โอ้ใส่ยาปูใส่ผิด ให้ใส่แต่ก็ยากผมใส่ โทนๆนะครับ เอาอันนี้ดูใช่ไหม เนี่ยตรงที่ผมใส่ อันนี้เลยครับ ไม่ใช่เบ็ดผมพี่น้อง แต่เบ็ดผมหาย หายทุกคัน จะโดนแทนที่ด้วยเบ็ดคันใหม่ มันใส่แทนที่ทุกหลังเลยครับ โอ้ใส่ผิด ใส่ยาปูก็ใส่ผิด นี่ใช่ไหม อันนี้ดูโอ้ไม่ใช่ครับ ของเขาหมดเลย แต่ไม่รู้เขาใส่อะไรอย่างนี้ โอ้สรุปเบ็ดผมหายครับหายเกลี้ยงครับ น่า โดนแทนที่หมดเลยพี่น้อง เบ็ดเก่าผมไม่เหลือเลยครับ ปูไต่ดึกๆๆอยู่ หายหมดเลย แทนที่ด้วยคันใหม่ครับไม่รู้ของใครไม่รู้ อ้าวงงเลยครับ งง3อย่าง 1เบ็ดหายไปไหน ใครเอาไป 2ตำแหน่งที่หาย โดนทดแทนหมดเลย นะครับผม 3ทำไมใส่เหยื่อปูแบบนี้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นใส่เหยื่อปูแบบนี้มันต้องไต่บนหญ้านะพี่น้อง หรือถ้าเป็นน้ำตื้นก็ให้ไต่บนดิน อันนี้ให้ลอยกับน้ำเลยครับ แปลก เขาคงมีวิธีของเขาคงจะใส่แบบนี้แล้วเคยได้ปลามั้งแต่ว่าเบ็ดผมหายหมดเลย หายเกลี้ยง นะครับ ไม่เหลือสักคันเดียว โอ้โห งงเลยครับ เจอแบบนี้งงครับ ไปไม่เป็น โอ้โหเบ็ดผม10 กว่าคัน เสียดายมากครับ รอยเท้ายังใหม่ๆเลยพี่น้องยังใหม่กิ๊กอยู่เลยอะ แต่ว่าน่าจะใส่เมื่อเช้านี้หรือเมื่อก็เมื่อคืนครับ โอ้โห เกินไปหัวนะ ขี้ลักคักที่ หากินเหมือนกันทำไมขี้ขโมยจังวะ ไม่เข้าใจ โอเคน้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมทำตามสัญญาที่ผมเคยบอกว่า ผมจะมาเอาเบ็ดผมคืนนะก็ไม่คิดว่า จะโดนขโมยนะผมเอ้ยไม่ใช่ไม่คิดคิดไปแล้วแหละว่าตรงไหนก็โดนขโมยแต่ว่าพยายามมาให้เร็วกว่าเดิม เพราะปีที่แล้วก็โดนขโมยหมายนี่แหละ ไม่คิดว่าปีนี้จะโดนอีก มานี่ไม่ได้เลยขี้ขโมยเยอะจริงๆครับ ไปครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับเซ็งเลยเสียทั้งเบ็ด เสียดายปลาไม่เท่าไหร่ครับเสียดายเบ็ดครับ โอ้ย เซ็งเซ็งไปเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับบ๊ายบายสวัสดีครับ